สวัสดีจ้า เช้ามื้อนี้ยายหัสมาอยู่ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้อง ตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มีทั้งควายทั้งงัวเด้อพี่น้อง เช้าวันอังคาร
บ่แล้ว
เรื่องการต่อรองของเขาเจ้าเนาะ
ตัวเราบ่เคยเล่นบ่ แต่ 60,000 บ่ขาย
ไอ้ 60,000 ยังบ่ขาย เอาไว้ตัว
อยู่บ่ได้บ่
อย่าเอื้อนนำก้นก็ได้บัด เดี๋ยวกันเที่ยวเอิ้นที่เก่าหั่นแหละ
ที่หาได้บัด
เออ นับไปที่เก่า ให้มันแดดออกจังหน่อยก่อน แต่ว่าแดดออกพักสีดอกแหม
บ่ขายแก่แล้ว 60,000 ต่อ 5,000 นึงเนาะ บ่ได้ต่อหลาย บ่ไปต่อได้เลย
ถามเลขาด้วยเนาะ มากันซั่น
บ่ไปต่อได้เลย บ่ขายแล้ว
อย่างเท่าไหร่นี่ พี่มึงมาเลย ไปมานี่
อันไหน อันไหน
เฮ้ย ถ้าไปมานี่
อันนั้น อันนั้นให้
เอา คันกูจะให้มึงแล้วฟ้าเอา
บ่ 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 เอา เอา
ย่างนี้ดิ
เสียว บ่เออ แต่แรกจังซั่นแหละเนาะ
เอาอีหลีบ่ได้นี่
เอา
โอ้ ให้เล่นๆ นี่เอาอีหลี
ผู้ใดสิใจกว่ากัน
คนมันเงินให้ได้มื้อ
เออ กะสร้าง เออ
เออ เออ แล้วบ่
ได้กันแล้วพี่น้อง 60,000
ไม่ร้อยเดียวเว้ย
ฮะ แต่น้ำพอเพีย เจ้าบ่เบิ่งของข่อยก่อน เจ้าก่อน เจ้าสิบ่ผิดหรอกพ่อ
เท่าใดก็ตลอด
ย่า
ควายร้อยหนึ่งว่าติ
ควายร้อยเดียวเว้ย ซื้อควายร้อยเดียว
เออ ซื้อได้ร้อยเดียวพี่น้อง ราคา 60,000 เด้อ
ข่อยเอ้ย หน่อยๆ ข่อยก็จะขายโลดนะ
หอยเพิ่นซื้อกันพี่น้อง
เอาละ ไอ้นี่เอาละ เอาละ มันถือละ ไล่จังได๋มัน
แล้ว 6,500 ไป แล้วเด้อ ไปตรวจหาเด้อ
จวด จวด จวด
มันมีแนวใส่รถ 16,500 ตัวเนาะ
เออ บ่แม่นหรอก
มาคันละสองคนคือกันนะเนาะ
โอนมานี่ผมมามากเลย มันหายากเลย ผมก็หยุด มานี่ผู้จันเราก็บ่ได้ไปนำ
งัวดำ
ไปที่เจ้าคือว่าไปพุ่นมื้อนี้ เขาบ่มาหาเจ้าติอยู่ เขาบ่มีไส
โอ้ ข่อยไปยังไงบ่ สอบ
เพิ่นโทรมาบอกข่อยไปอยู่ ข่อยขี้คร้าน ข่อยมันไกล
เอาล่ะไปห้องไหนบอก
ไปย่างเด้ เบอร์โทรเบอร์เก่าเจ้า
ครับ ครับ ครับ
เฮาขายบ่ได้ แต่ว่าคันลากไป เอาอีก พวกมือเบาๆ ก็ได้ ขายโลด 500
ปานนั้นจะเป็นห่วงกันต่อยากก็จังที่
บ่กินกูซื้อเหล้าสู้กิน
เขามากินเหล้า เขากินเบียร์เอา500
บ่เชื่อ
แต่นายฮ้อยพี่น้องซื้อกัน
บ่ได้ขายของจัก ให้ดอกต้นให้ทอดๆ ถอยๆ ให้พอใจ
มีแต่ไทเดียวซื้อกันว่าติ
ทั้งแม่ทั้งลูกเท่าไหร่
วัยรุ่น วัยรุ่นกำลังเอางัวขึ้นรถพี่น้อง รถเจ๊แตน
มันจะ 10,000 กับ 500 บ่
มันบางนี่นี่ ค่อยเอามือไล่
ยิ้มแน่ฟิวเอ้ย มึงก็ยิ้มให้กูแด่
เออ มันแพ้เด้ แพ้ก็แพ้หน่อย โอ้ มันชื่อว่า
จักแล้วข้อยก็บ่ฮู้จัก ก็ฮู้จักแต่หน้าคน เห็นเราดูอยู่ คือเรา อันตัวจังซี่มันก็ไปได้สองหน้าเด้ มันบ่ล่ะ
มันเท่าใดเส้นมันนี่ เดี๋ยวนี้มันเท่าใด ตัวซ้ำนี่ เดี๋ยวนี้มันเท่าใดนี่
ตัวใดครับ
นี่แล้วนี่
ว่า 10 กว่าเติบ
ดำๆ นี่
ลูกแม่เลย ลูกแม่
บ่ โอ้ เขาขายเป็นโคม
เอา หันให้เฮาก็ให้โลด หันบ่ให้ก็ เออ แล้วในความบ่เป็นหยัง
ขายแล้วบ่พ่อ
บ่
ขายยากว่าติ ว่าอั่นฮอดยามหน้าบุญหน้าศีลสิได้ขายดีบ่แม่นเนาะพ่อเนาะ บรรยากาศตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้อง
ตัวเดียวแม่ ซื้อจักบาทตัวน้อยนั่นละ ข้างหลังเจ้านั่นจักบาทนั่น งวดเถิกน้อยนั่นจักบาท เออ
ผมว่า
4,000
งัวไปขายงัวไป
แม่นสิขายบาท ไปแม่ เอาไปเลยบ่ ซื้อไปแน่ เพิ่นว่าเศร้าหยัง เพิ่นว่านั่น เพิ่นว่าเศร้า เดี๋ยวขึ้นรถไปเลยนี่
เขาซื้อแล้ว เขาซื้อ ขายเขา
มันได้ลูกแฝดติ เท่าไรล่ะนี่
ห้อง 57 ครับ
57
57 ลูกแฝด
ลูกแฝด แฝดแม่
แฝดแม่
แฝดตัวเมีย ทั้งคู่พี่น้อง
แม่ทั้งคู่ มาลูกแรกครับ
ต่อรองได้
คนให้ 50,000 อยู่ มันขายรถที่ไหน เอาให้ 50,000 อยู่ มันจะเอา เจ้าจะเอา 52
ต่อรองเอาเด้อพี่น้อง
ไปลงให้เขา 3,000 ละ
เอาเด้อล่ะเด้อ
บ่ได้ บ่ นี่ยายเบิ่มแล้วแต่ โอ้ย ฟังผู้ยายเบิ่มยาละ บ่ฟังผู้ใดล่ะ
ขอเบอร์โทรหน่อยจ้ะ
087
087
96
96
31044
31044 ของห้อย
วินสว่าง
ของห้อยวินสว่างเด้อพี่น้อง เจ้าของงัวฝาแฝด
หลานเขามันโทรมา
ลูกก็ตัวดีใช่ไหม ลูกแม่
ลูกตัวแม่ทั้งคู่เด้
ลูกแม่ทั้งสอง
ว่าในท้องก็สมแล้วบ่ ในท้องก็เราก็สมแล้วบ่
สมแล้ว
ไปเอาเงินมาให้ข่อยนำแล้ว
เพิ่นว่าท้องก็สมอยู่พี่น้อง
เอาให้ข่อย เจ้าเอาให้ข่อยมันสิเป็นหยัง
เป็นงัวแฝด โอ้ ลูกงามเลย
ถามแล้วเบิ่งเป็นหยังนั่น งัวท้องมันเป็นเพิ่นสมท้องไว้อีกแล้วบ่
ว่าสมแล้ว เท่าไหร่ล่ะราคาเพิ่น
มองขายเอา 53 ครับ
โอ้ พี่น้อง 53 นี่
มองขาย 53
53
ซื้อสองได้สาม
นี่พี่น้อง ลูกแฝดเด้นี่ สามตัวเลยเนาะ
ในท้องสมแล้วไปน่ะ
ยังครับ มันจะขึ้นเลยเนี่ย
โอ้ ในท้อง
ใกล้จะขึ้นแล้ว
ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ของห้างวินเนาะ เบอร์เฮา
แข้งขาเขาประกันให้
บ่ต้องห่วง ต่อรอง
ว่าเขาประกัน
ต่อรองกัน
ฝากเบอร์ไว้นะ
087
087
96
96
31044
เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายอยู่ในตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้อง
24,000 แม่น สองหมื่น ตัวลูกก็ผูกครับ เนื้อเลยครับ
ตีราคาเนื้อเนาะ
แม่นครับ
พ่อใหญ่วิมลเรากำลังสัมภาษณ์อยู่
รุดหลักร้อยนะครับ หลักร้อย ค่ามันมีค่าส่งนะครับ
เบอร์ติดต่อเบอร์
086 281 1739 ครับ
1739
เบิ่งไทยลูก ลูกตัวนี้เลยครับ ลูกผู้
ลูกผู้